พ่อคะช่วงนี้งานก็ไม่ค่อยมีอะค่ะพ่อทำไมพ่อไม่เลิกทำหนังคะ
มันเลิกไม่ได้แล้วลูก หนังเนี่ยคือชีวิตของพ่อ ข้ารักเองเหมือนลูกเหมือนหลานนะข้าจึงไว้ใจให้เองมาบริหารแทนข้าจะทำอะไรเนี่ยนะอย่าให้เสียชื่อในข้า
ว่าสิมาจ้างหนังจากสามเรื่องไหมค่ะ
หมื่นหนึ่งขาดตัวเลยแล้วแถมหนังให้สองเรื่อง
แถมหนังโป๊เลยเนาะ
เขามีหนังกลางแปลงนะคะ คุณนายคะคุณนายคะ
อ้าว
หนูปวดขี้
ที่นี่เขาไม่มีเก้าอี้ให้เรานั่งหรอคะเนี่ย
โอ้ยคุณนายขาดูหนังกลางแปลงที่ไหนคะเขานั่งเก้าอี้เขานั่งศาสตร์ค่ะ
สามสี่
กูว่าใช้หนังมันหลอดคนกันหน่อยกูว่าจีกลับบ้านนักเข้า
ซอยเป็นไปกันมันเห็นบ่ได้กันเที่ยวมืออื่นมันได้
พี่คะหนูมีตังค์อยู่ห้าบาทหนูขอเข้าไปดูหนังได้ไหมคะ
หนังอะให้อีหยังหลายๆอย่างกับเด็กน้อยเด้แทน คันเฮามีผู้สร้างหนังดีๆให้สาระกับเด็กน้อย เด็กน้อยก็สิมีความรู้ไปนำ
โอ้ลูกพี่คือเท่แล้ววะไอ้บางหนังบ่มาแรง
ถ้าว่าเป็นหนังอาจารย์พันหน้าครับเชิญหลงอ่ะหัวไป
โอ้ยก็ฮูอยู่ดอกว่าลูกพี่มีความรักกับน้องเผาลูกพ่อย้องนั่นน่ะ
ความหลังกันตั้งแต่ว่าตั้งแต่อยู่ป หกพุ่นเนาะบ่แม่นเขามีผู้บ่าวใหม่แล้วบ่ป่านนี้
สงสัยน้องสิฟ้า น้องแพ้เขา หรือว่า
ตั้งแต่บักชัยมันมาเฮ็ดหนังแทนพอมันเนี่ยเฮาไปฉายหนังหม้องไหน มันก็นำไปฉายแกงเฮามึงต้องจัดการ
พวกมึงมาฉายฟรีให้สิเบิ่งหนังกูวะมึงยังไงวะเฮ้ยหยุด
มึงสองคนเก็บเป็นความลับนะเว้ย
ได้พี่ได้ได้ได้
มาแล้วพวกมึงต้องกลับมาอีก
เฮ้ยมาท้าลูกพัก พวกเขาถือนี้เร็วๆมาซอยกูด่วนแล้ว เวลา
ไม่ใช่ไอ้
ถ้าไปหาปลาคอ
ปลาคอใหญ่อยู่บ่ไอ้
พี่ตัวซ้ำแขนพี่
ปลาดคือใหญ่แท้ไอ้ปลาคอนี่มีขนอยู่บ่
คอมันพองบ่มีขน
ปลาหยังนี่มันมีหนวดออกมานั่นน่ะ
เขาเอิ้นปลาดุก
บ่
ไปสิพาไปหาปลาคอ